ถูกหวยอื้อแม่น้ำหนึ่งเปลี่ยนวิธีให้เลขพิสูจน์ได้ผลดราม่าไม่หยุดขอพูดรอบสุดท้ายแม่น้ำหนึ่งพิรดางวดนี้ให้เลขเข้าเป้าคนถูกหวยกันมากมายแต่ล่าสุดแม่น้ำหนึ่งได้ไลฟ์สดว่าดราม่าเก่งมากพูดรอบสุดท้ายละเหนื่อยโดยแม่น้ำหนึ่งเผยถึงดราม่าขอพูดรอบเดียวกรณีแจกเลขเด็ดในกลุ่ม วี ไอ พี หนึ่งชุดและเลขธูปให้กับลูกค้าที่ซื้อของอีกหนึ่งชุดให้ก็ด่าไม่ให้ก็ด่างวดนี้คนถูกหวยเยอะมากกลุ่ม วี ไอ พี ที่ได้เลขก่อนก็ไปซื้อก่อนทำให้คนถูกลอตเตอรี่เยอะมากคนได้เลขห้าเจ็ดเยอะมากถ้าไม่อยากซื้อของก็ไม่ต้องซื้อของทุกงวดซื้อเดือนละครั้งสองครั้งคุณฟองเบียร์ก็ไม่ต้องซื้อเลยคุณฟองเบียร์แค่เราในกลุ่มตามเลขที่ลงไปเพราะหนึ่งก็ไม่รู้ว่าเลขในกล่องที่ส่งไปจะออกหรือเปล่าหรือเลขในกลุ่มจะออกหรือเปล่าราคาของไม่ใช่สามร้อยเก้าสิบเก้าแล้วหนึ่งลดราคามา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ถ้าใครไม่พอใจกดยกเลิกติดตามเพจตามเลขคนอื่นหรือไม่ต้อง เอฟ ซี สินค้าหรือกดออกจากกลุ่มได้เลยเพราะหนึ่งแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้คนในกลุ่มใหม่ได้ห้าเจ็ดเยอะมากแค่นี้ก็โอเคแล้วเพราะสุดท้ายหนึ่งลงอะไรไปก็บอกซื้อไม่ได้เลขธูปปู่ถ้าจะลงก็ต้องเฉียดเวลาหวยออกก่อนก่อนวันหวยออกหนึ่งวันก็ด่าอยู่ดีไม่ถูกใจใครกราบขออภัยแต่ยินดีใช้วิธีนี้ต่อไปหากไม่ถูกใจใครยินดีให้เลิกติดตามให้เลิกซื้อของให้ออกจากกลุ่มสิ่งที่ทำงวดนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคนได้เยอะขอโทษและขออภัยไม่รู้ว่าต้องขอโทษแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่เพราะไม่ว่าเราจะทำอะไรขึ้นชื่อว่าอีน้ำหนึ่งก็โดนด่าอยู่ดีพร้อมทั้งชี้แจงคนเห็นแต่งตัวโป๊แม่น้ำหนึ่งโชว์เสื้อที่กำลังใส่เปลือยหลังบอกว่าไปเที่ยวพัทยาต้องใส่บิกินี่ไม่มีใครใส่เสื้อแขนยาวเสื้อกันหนาวไปโดดน้ำหนึ่งไม่เคยบอกว่าเป็นคนเรียบร้อยถือศีลเป็นคนดีหนึ่งเป็นคนเหี้ยแต่การที่มาให้หวยเพราะชอบเล่นหวยไม่ใช่คนถือศีลแล้วมาให้หวยไม่ใช่หนึ่งศรัทธาพญานาคไม่เกี่ยวกับต้องเป็นคนดีการที่หนึ่งมีปู่คุ้มครองหนึ่งแต่งตัวโป๊ไม่ได้หมายความว่าหนึ่งเป็นคนเหี้ยแต่งตัวแรดโป๊ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกลียดคิดใหม่พอเลขหลุดก็ด่าว่าผิดศีลไงแย่งผัวคนเขาไงโน่นนั่นนี่ก็เลยเป็นแบบนี้แต่พอเลขเข้ามันรู้กันกับกองสลากล็อกเลขไม่มีอะไรดีอยู่แล้วคนชื่อน้ำหนึ่งทำอะไรก็โดนด่าทำแบบนี้ไม่ชอบไม่เป็นไรส่วนเรื่องส่วนตัวหนึ่งจะเยกับใครไปกับใครไปไหนทำอะไรยังไงขอใช้คำว่าไม่เสือกเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวจะมีผัวกี่คนจะซื้อผู้ชายกินไหมผัวจะหล่อจะรวยไหมหรือจะคบทอมหรือจะคบผู้ใหญ่อันนี้ไม่เสือกนะคะคนอย่างหนึ่งไม่มีตังค์แม้จะซื้อมาม่าไม่มีตังค์หนึ่งบาทหยอดซื้อน้ำกินหนึ่งเป็นมาแล้วกินน้ำก๊อกน้ำประปามาแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าวันนี้กูรวยแล้วปังแล้วจะเหยียบใครก็ได้วันหนึ่งคุณล้มขึ้นมาสิ่งที่คุณจะได้เลยก็คือส้นตีนแต่ถ้าวันหนึ่งคุณลุกขึ้นมาหยิบยื่นช่วยคนแบบไม่ได้หวังผลวันที่คุณล้มเขาจะคิดมาช่วยคุณวันที่หนึ่งล้มได้คนที่เคยช่วยฉุดหนึ่งขึ้นมา วันที่หนึ่งลุกขึ้นมาช่วยคนเยอะไหม เฉพาะคนในครอบครัวก็เป็นร้อยแล้ว พนักงาน หกสิบ ชีวิต คนในครอบครัวอีก สี่สิบ ชีวิต คนในหมู่บ้านชุมชน อำเภอด่านขุนทดอีกนับไม่ถ้วน ละแวกใกล้เคียงอีกมาก หนึ่งไม่ใช่คนดี แต่ก็ไม่ใช่คนเหี้ย ถึงขั้นคบไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ